I belong to you.
สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะนเศรษฐ์นะครับจากบริษัท NNT Organize ครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่สมุทรสาครครับอยู่ที่หมู่บ้านแกรนด์ริชมอนด์วิวนะครับสวนส้มบ้านแพ้วนั่นเองครับวันนี้เรามาได้รับภารกิจนะครับที่โครงการหมู่บ้านนี้ครับซึ่งลูกค้าเนี่ยแจ้งว่าให้เรามาทำการฉีดโฟมใต้พื้นบ้านครับทั้งหมด 8 หลังเลยครับในทีเดียวครับก็คือข้างหลังของเรานี่เองครับ8หลัง2ฝั่งครับซึ่งมีปัญหาตรงที่ดินทรุดนะครับเกิดโพรงใต้บ้านบ้านเนี่ยก็ยังเป็นบ้านใหม่อยู่ครับยังสร้างไม่เสร็จดีด้วยซ้ำยังไม่มีลูกบ้านอยู่นะครับแต่ว่าพอสร้างไปแล้วได้เกือบปีเนี่ยดินกลับทรุดแล้วมีโพรงใต้พื้นบ้านเกิดขึ้นมา ลูกค้าก็เล็งเห็นว่าควรจะป้องกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับจึงได้ทำการติดต่อเรานะครับบริษัท NNT Organize นะครับให้มาทำการนะครับฉีดโฟมใต้พื้นบ้านเพื่อกันบ้านทรุดดินทรุดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับและหลังจากการที่เราสำรวจแล้วก็เป็นอย่างที่ลูกค้าว่าจริงๆนะครับมีดินทรุด รอบๆบ้านเลยก็ว่าได้นะครับก็เป็นบ้านใหม่ยังไม่มีใครอยู่หรือว่ายังไม่มีการอยู่อาศัยก็เกิดการทรุดตัวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าเป็นโพรงยังไงการทรุดตัวยังไงทั้งที่เป็นบ้านใหม่แล้วถ้าปล่อยไว้จะเป็นยังไงขั้นตอนการขุดดีกว่าครับว่าเราขุดเป็นระยะขนาดไหนขุดเป็นยังไงครับนี่ครับตอนนี้เราก็ทีมงานของเราก็กำลังขุดนะครับเห็นไหมครับก็จะเจอโพรงนะก็จะเริ่มเจอโพรงแล้วข้างใต้เดี๋ยวเราก็จะ ฉีดเว้นระยะไปนะครับอีกโพรงนึงก็ห่างประมาณเมตรถึง2เมตรถึง2เมตรนั่นเองเพื่อทำการฉีดเข้าหากันจากซ้ายไปขวานะครับก็จะทำการโพรงก็จะไปเชื่อมต่อกันระหว่างกลางนั่นเองครับเราจะไม่ขุดเยอะเกินจนเกินไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะทำให้ บ้านเนี่ย เสียไปได้หรือว่าเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับเราก็ดูระยะการขุดของเราก่อนดีกว่าเราจะขุดเพื่อเปิดโพรงครับใต้พื้นบ้านเพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าไปข้างใต้นั่นเองครับตอนนี้เราก็ทำการขุดอยู่ครับหาโพรงไปเรื่อยๆครับนี่ครับ
No one else could let you down.
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับวันนี้สำหรับการฉีดโฟมใต้พื้นบ้านทั้ง8หลังเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เวลาในการทำงานทั้งหมด2วันเต็มๆนะครับก็คือฉีดใต้โพรงบ้านรอบบ้านเลยครับทั้งหมด8หลังนะครับก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆเราก็ได้รับการแก้ไขนะครับจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ทำการเก็บพื้นบ้านให้กับลูกค้าไว้เหมือนเดิมครับปูหญ้าให้กับเหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับเรื่องงานฉีดโฟมนะครับไม่ว่าจะเป็นใต้พื้นบ้านแบบนี้นะครับหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านต่างๆหรือบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์นะครับและทุ่นลอยน้ำนะครับพ่นใต้หลังคานะครับพ่นบนหลังคานะครับ ก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line แอดหรือว่า TikTok นะครับ แล้วฝากช่อง YouTube ของเราด้วยครับ เพื่อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับทีมงานพวกเราด้วยเพื่อผลงานดีๆนะครับ และที่ลูกค้าไม่เคยเห็นครับนำสู่ทุกคนให้ได้เห็นต่อเนื่องกันไป และได้ติดตามรับชมก่อนใครแน่นอนครับ ส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัท NNT Organize นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับ และขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปดีๆจากทีมงานพวกเราครับ วันนี้ต้องขอตัวครับ สวัสดีครับ